สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะต้มมาม่าให้กิน สมัยนี้ยุคสมัยไม่เปลี่ยนไป ทันสมัยมากเลย ดูสิ เติมน้ำเข้าไป เติมน้ำเข้าไป เสร็จแล้วเอานี่ลงไป สมัยนี้มันพัฒนาจริงเลย โอ้อย่างไวเลย เดือดพับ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 เลย มาดูกันนะคะว่ากี่นาทีถึงจะได้กินเนี่ย เดือดพับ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 เลย ปิดสนิทแล้ว รอรับประทานข้าวกัน นั่งกินข้าวริมถนน บรรยากาศสุดยอดเลย รอให้มาม่า มันสุกก่อนนะคะ โอ้ชีวิตมีอะไรมากมายแค่นี้เอง ค่ำไหนนอนนั่นแน่ ชีวิต ชอบจริงๆบรรยากาศแบบนี้ โอ้โห สุกยังมาม่าจริงๆเขาให้ใช้เวลาเท่าไหร่วี3 นาที
คำหนึ่งคำหนึ่ง
3 นาที กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนมัมๆกับลูกคนเก่งของแม่ อร่อยนะลูกนะแล้วจะกินมาม่ากับแม่ไหม กินปะ ลองชิมไหม เผื่อลูกจะชอบ ไม่รู้ว่าสุกยัง